สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่อง OpenCTI นะครับเอ่อแพลตฟอร์ม Open Source ตัวหนึ่งที่กำลังน่าสนใจเลยสำหรับจัดการข้อมูลภัยคุกคามทางไซเบอร์ ที่เขาว่ากันคือมันถูกสร้างโดยนักวิเคราะห์เพื่อนักวิเคราะห์จริง ๆ เลย เป้าหมายก็คือเออช่วยองค์กรรวบรวมข้อมูล เชื่อมโยงข้อมูล แล้วก็นำไปใช้ให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
ใช่ค่ะ คือตอนนี้เนี่ยข้อมูล Threat Intelligence มันเยอะมากๆ มากเลยนะคะเอ่อความท้าทายจริงๆ ก็คือจะจัดการยังไง แล้วจะมองเห็นความเชื่อมโยงของมันได้ยังไง ซึ่ง OpenCTI ก็พยายามจะเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ละค่ะ
ครับ น่าสนใจ งั้นวันนี้เรามาดูกันหน่อย ว่าอะไรคือหัวใจสำคัญของ OpenCTI ทำไมมันถึงมีประโยชน์ แล้วมันต่างจากเครื่องมืออื่นยังไงบ้าง มีจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือแนวคิดเรื่อง knowledge hypergraph ของเขานะครับ ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่เก็บข้อมูลเป็น list list ไปเรื่อยๆ
อืม ใช่ค่ะ
แต่เน้นสร้างเป็นเหมือนเออแผนภาพความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนเชื่อมโยงทุกอย่างเลย ตั้งแต่ Threat Actors T T Ps แคมเปญต่างๆ ไปจนถึงพวก Indicators คือมันทำให้เห็นภาพรวมที่มันลึกขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ หัวใจของมันคือการมองข้อมูลเป็นเครือข่ายความรู้เลย ไม่ใช่แค่ข้อมูลดิบเป็นรายการรายการนะคะ แล้วก็สิ่งที่ทำให้การสร้างเครือข่ายนี้มันเป็นระบบขึ้นมาได้เนี่ย ก็คือการใช้มาตรฐาน STIX สองจุดหนึ่ง เป็นแกนกลางค่ะ
STIX สองจุดหนึ่ง
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ STIX นี่เหมือนเป็นเอ่อไวยากรณ์กลางหรือภาษากลางก็ได้ค่ะ ที่ทุกคนใช้เพื่ออธิบายลักษณะความสัมพันธ์ของภัยคุกคามต่างๆ มันทำให้ข้อมูลมีโครงสร้างที่ชัดเจน และที่สำคัญมากๆเลยคือ มันแลกเปลี่ยนข้อมูลกับระบบอื่นๆ ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ คือไม่ใช่แค่แชร์ ไอ พี อันตราย list หนึ่งแต่เราแชร์บริบทความเชื่อมโยงไปด้วยทั้งหมดเลย
อ๋อ เข้าใจครับ การมีภาษากลางแบบ STIX เนี่ยสำคัญจริง ๆ นะครับ แล้วเรื่องที่มันเป็น Open Source ล่ะครับ อันนี้เป็นยังไงบ้าง เห็นว่า Community Edition ก็ฟรี ชุมชนก็ดูใหญ่โตแข็งแรงมาก ดาวบน GitHub เป็นพันๆ มี Connectors เป็นร้อยๆ ตัวเลย
ค่ะ จุดนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะ คือ Open Source ในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเอ่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ
ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน
ใช่ค่ะ แต่มันคือการลงทุนในระบบที่มันแบบว่า ปรับตัวได้ตลอดเวลา คือภัยคุกคามมันเปลี่ยนเร็วมาก การมีชุมชนมาช่วยกันพัฒนา Connectors ใหม่ๆ ตลอดเนี่ย มันทำให้แพลตฟอร์มมัน Future Proof อะค่ะ คือพร้อมรับมือกับอะไรใหม่ๆ ในอนาคตได้ดีกว่า แล้วมันก็รองรับการเชื่อมต่อที่หลากหลายมาก ทั้งดึง feed ข้อมูลโดยตรง หรือใช้โปรโตคอลมาตรฐานอย่าง TAXII หรือจะใช้ เอ พี ไอ แบบ GraphQL ก็ได้ทำให้มันเชื่อมเข้ากับเครื่องมือเดิมๆ ที่องค์กรอาจจะมีอยู่แล้วได้ง่ายค่ะ
เช่นพวก SIEM SOAR หรือ อี ดี อาร์ อะไรพวกนี้เหรอครับ
ใช่เลยค่ะ พอเชื่อมกันได้หมด มันก็ช่วยยกระดับการวิเคราะห์ภายในองค์กรเราให้มันเฉียบคมขึ้นไปอีก ก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าจะแชร์ข้อมูลอะไรออกไปข้างนอกอย่างมีกลยุทธ์นะคะ
พอเห็นภาพเรื่องการเชื่อมต่อการวิเคราะห์ภายในที่แข็งแกร่งขึ้นแล้ว ก็น่าคิดต่อเลยครับว่า แล้วถ้าเทียบกับเครื่องมือ Open Source อีกตัวที่คนนิยมกันอย่าง MISP ล่ะครับ จุดต่างหลักๆ มันอยู่ตรงไหน
อืมเป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะว่าจริง ๆ ทั้งสองตัวก็มีประโยชน์นะคะ แต่ว่าเน้นคนละด้านกัน คือ OpenCTI เนี่ยจะมุ่งเน้นการสร้างฐานความรู้ การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ที่มันลึกๆ ข้างในองค์กรเราก่อน คือทำความเข้าใจบริบทให้ชัดเจนมากๆ ผ่าน knowledge hypergraph เนี่ยแหละค่ะ แล้วค่อยคิดว่าจะแชร์อะไรยังไง
อ๋อ เน้นสร้างความเข้าใจภายในก่อน
ใช่ค่ะ ในขณะที่ MISP เนี่ย จุดแข็งเขาเลยคือการแบ่งปันพวก Indicators of Compromise หรือ IOCs
พวก ไอ พี ชื่อไฟล์อะไรแบบนี้
ถูกต้องค่ะ คือแชร์พวกนี้ให้กับชุมชนได้เร็วมาก ๆ แล้วก็กว้างขวาง เหมาะกับการแจ้งเตือนภัยแบบเร่งด่วนในวงกว้าง มากกว่าที่จะมาสร้างโมเดลความสัมพันธ์ซับซ้อนแบบที่ OpenCTI ทำนะคะ
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ ขอบคุณครับ แล้วไอ้ความสามารถในการวิเคราะห์เชิงลึกที่ว่าของ OpenCTI เนี่ย มันส่งผลจริง ๆ ในทางปฏิบัติได้แค่ไหนครับ พอจะมีเคสตัวอย่างให้เห็นภาพไหมครับ
มีค่ะ มีตัวอย่างที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน เช่นบางองค์กรนะคะ เขาเอา OpenCTI ไปเชื่อมกับข้อมูลที่เขารวบรวมมาจาก Dark Web นะคะ
อือหือ Dark Web เลย
ค่ะ แล้วมันช่วยให้เขาตรวจจับแล้วก็ป้องกันพวก phishing ได้ดีขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เยอะนะครับ
หรือบางที่เนี่ยลดเวลาที่ใช้ในการตอบสนองต่อเหตุการณ์ หรือ Incident Response Time ลงได้ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โห ครึ่งหนึ่งเลยเหรอครับ อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะ การลดเวลา ไอ อาร์ ลงได้ครึ่งหนึ่งเนี่ย
ใช่ค่ะ เพราะพอเห็นภาพความเชื่อมโยงของหลักฐานต่างๆ ได้เร็วขึ้น นักวิเคราะห์ก็ไม่ต้องเสียเวลาปะติดปะต่อข้อมูลนานเหมือนเดิมไงคะ
ครับครับ
หรือมีอีกเคสหนึ่งเป็นธนาคารระดับโลกเลยนะคะ เขาใช้ OpenCTI วิเคราะห์ข้อมูลจาก Dark Web เหมือนกัน ช่วยให้ลดเคสพวกฉ้อโกงที่มันเกี่ยวกับข้อมูลที่หลุดไปใน Dark Web เนี่ยลงได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ ตัวเลขพวกนี้มันก็สะท้อนให้เห็นว่า OpenCTI มันไม่ใช่แค่ที่เก็บข้อมูลเฉยๆ แต่มันช่วยเปลี่ยนข้อมูลดิบๆ ไม่ว่าจะมาจากฟีดหรือจากแหล่งข้อมูลพิเศษพิเศษเนี่ย ให้กลายเป็นเอ่อ actionable intelligence จริง ๆ คือข้อมูลเชิงลึกที่เอาไปใช้ลดความเสี่ยงทางธุรกิจได้จริง ๆ ค่ะ
ฟังดูแล้ว OpenCTI นี้เป็นเครื่องมือ Open Source ที่ทรงพลังแล้วก็น่าจับตามองมาก ๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะองค์กรที่อยากจะยกระดับการวิเคราะห์ภัยคุกคามให้มันลึกขึ้น สร้างฐานความรู้ภายในให้เป็นระบบ แล้วก็เชื่อมต่อกับเครื่องมืออื่น ๆ ได้ดีขึ้นด้วย
ใช่เลยค่ะ แล้วก็อาจจะขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นะคะว่า ในวันที่เครื่องมืออย่าง OpenCTI เนี่ยมันทำให้การวิเคราะห์ความสัมพันธ์เชิงลึกของภัยคุกคามมันเข้าถึงง่ายขึ้นแล้วอะ เอ่อแนวทางการรับมือภัยคุกคามในอนาคตของเรามันจะเปลี่ยนไปไหม เราอาจจะกำลังก้าวข้ามจากการที่ต้องคอยวิ่งไล่ตามแค่ indicator หรือร่องรอยการโจมตีเล็ก ๆ น้อย ๆ ไปสู่การทำความเข้าใจถึงเจตนาหรือยุทธศาสตร์ของผู้โจมตีได้แบบทันการ แล้วก็แม่นยำขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ๆ มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของการป้องกันภัยไซเบอร์ไปได้ขนาดไหน ก็น่าคิดนะคะ
น่าคิดมากครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้